ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็เหมือนเดิมทุกคนอย่างที่รู้กันนะครับว่าจะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนในส่วนคลิปนี้เราจะทำการพูดถึงแพ็คนักเตะแพ็คใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในวันจันทร์เก้าโมงเช้าทุกคนก็มีใครกันบ้างเรามารับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็เริ่มไล่เรียงกันที่แพ็คปัจจุบันนะทุกคนสำหรับแพ็คปัจจุบันหรือว่าแพ็ควันจันทร์ของปัจจุบันนะครับเป็นแพ็คของ Derby Day Merseyside ทุกคนเป็นการผสมผสานระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะทุกคนก็มีมาทั้งหมด แปด คนตามนี้เลยนะครับก็เปิดได้ใครกันบ้างหรือว่าเปิดได้ใครกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก็แพ็คนี้ทุกคนจะหมดอายุไปในวันจันทร์เก้าโมงเช้าครับผมแล้วก็แพ็คใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่ก็คือแพ็คของนี่เลยทุกคนเป็นแพ็คของสิงห์บลูเชลซีนะครับมีมาทั้งหมด แปด คนตามนี้เลยนะครับนำทัพโดย คายฮาวเวิร์ดครับทุกคนคาริดูคูลิเบอรี่นะครับเทียโกซิลวาทุกคนราฮิมสเตอร์ลิงนะครับผมเดนิสซาคาเรียนะครับปีแอร์เอมริกโอบาเมยองทุกคนมาร์คคูคูเรยาและก็เกปาอาริสบาลากานะครับก็มีมาทั้งหมด แปด คนตามนี้เลยนะครับอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของค่าพลังคร่าวๆกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเริ่มที่ในส่วนของ ปีแอร์เอมริกโอบาเมยองทุกคนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับก็เลเวลหนึ่งอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสองครับทุกคนเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แล้วก็เมื่อ boost จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ เลยนะครับสำหรับปีแอร์เอมริกโอบาเมยองทุกคนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับ ต่อมาคนที่สองในส่วนของ goalkeeper หรือว่าเกป้าอาริสบาลากาคนเวลหนึ่ง แปดสิบนะครับเวลตัน เก้าสิบสอง แล้วก็เมื่อ boost จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า เลยทีเดียวนะครับสำหรับในส่วนของเกป้าอาริสบาลากานะครับ ต่อมาคนที่สามเป็นราฮิมสเตอร์ลิงครับทุกคนเลเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบสามนะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง แล้วก็เมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้านะครับทุกคน มาตำแหน่งของปีกซ้ายหรือว่า แอล ดับเบิลยู เอฟ นี่นะครับ ต่อมาคนที่สี่เป็นเดนิสคาเรียทุกคนมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือว่า ดี เอ็ม เอฟ นะครับเลเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบสามทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม แล้วก็เมื่อ boost จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหกทุกคนตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือว่า ดี เอ็ม เอฟ นี่นะครับ และต่อมาในส่วนของมาร์คคูคูเรยาทุกคนตำแหน่งของแบ็กซ้ายหรือว่า แอล บี นะครับเลเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม แล้วก็เมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก เลยทีเดียวนะครับสำหรับตำแหน่งของแบ็กซ้ายอย่างมาร์คคูคูเรยานะครับ และต่อมาเป็นเซนเตอร์แบ็กทุกคนอย่างเทียโกซิลวาทุกคนเซนเตอร์แบ็กกองหลังวัยเก่านะครับทุกคน เลเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบสาม เวลตันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ และเมื่อ boost จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับสำหรับเทียโกซิลวานะทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาในส่วนของคายฮาร์เวิร์ดกับโคนเลเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบสี่ นะครับ เวลตันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับสำหรับคายฮาร์เวิร์ดครับทุกคนก็มาตำแหน่งของกองหน้าตัวต่ำหรือว่า เอส เอส นี่นะครับก็ อยากได้กันบ้างหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ปิดท้ายด้วยคนสุดท้ายเป็นในส่วนของคาริดูคูลิเบอรี่คนตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กเช่นกันนะครับก็ เลเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบสี่ทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด เลยทีเดียวนะครับผมถือได้ว่าเป็นนักเตะที่ค่าพลังเยอะมากๆนะครับสำหรับคาริดูคูลิเบอรี่ก็มีมาทั้งหมด แปด คนตามนี้เลยนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับก็แพ็คนี้ทุกคนเปิดได้ประมาณ สาม ครั้งเช่นเคยทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ก็มีเพิ่มเข้ามาหนึ่งแพ็คนะครับสำหรับในส่วนของวันจันทร์ทุกคนแล้วก็อีเวนต์การแจกฟรีก็คือเป็นการแจกฟรี หกหมื่น จี พี อะไรประมาณนี้นะครับก็จะเข้ามาแทนที่อีเวนต์ของ National Team ที่เป็นรูปของทีมชาติบราซิลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าในวันจันทร์เก้าโมงเช้าทุกคนจะมีการเพิ่มเข้ามาหนึ่งแพ็คแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรี หกหมื่น จี พี อะไรประมาณนี้นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ